หมวกปลาหมึกแบบ Crystal เข้ามาแล้วนะครับทุกคน เป็นไอเทมที่มาในช่วงเวลาที่หนาวๆแบบนี้พอดีเลยนะครับ แล้วตัวรูปทรงของหมวกเนี้ยมันจะคล้ายๆกับปลาหมึกนะ แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีของหิมะนั่นเองครับ เราไปรับไอเทมตัวนี้ใส่ไว้หน้าหนาวกันได้เลยนะทุกคน และสำหรับ map ที่เราจะเข้าไปในคลิปนี้นะครับ จะเป็น map ของ UGC Don't Move AFK นั่นเองครับ map นี้เราจะมารับไอเทมกันทุกวันเลยนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ Get UGC here และเลือกไปที่หมวกปลาหมึก Crystal นะครับ ตอนนี้ไอเทมตัวนี้จะมีจำนวนคงเหลืออยู่ที่ 1,149 ชิ้นด้วยกัน และราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ 555,555 แต้มเวลานะครับทุกคน ชอบทีมงานสร้างแบบนี้จังเลยตั้งราคากวนทุกชิ้นเลยครับสำหรับวิธีการเก็บแต้มเวลานะครับ เพียงแค่เราเนี่ยไม่ขยับเป็นเวลา 30 นาที เราก็จะรับไปเลย 5,000 แต้มนะครับ และอีกวิธีที่เราจะได้รับแต้มเพิ่มเติมนะครับ ที่หน้าจอของเราเนี่ยจะมีรูป bubble คะแนนอยู่ ให้เราแตะไปที่ bubble ตรงนี้ได้เลย พอแตกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้คะแนนเพิ่มเติมนั่นเอง และวิธีการเช็คแต้มว่าเรามีแต้มคงเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยดูตรง leaderboard ด้านขวาบน ตรงนี้จะแจ้งแต้มของเราและจำนวน win ที่เราชนะด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เรามีแต้มทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ถ้ามีแต้มเพียงพอนะครับ ให้กดตรงรูปเวลาที่เป็นราคาแล้วซื้อไอเทมตัวนี้ได้เลย แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนละทุกคน บ๊ายบายนะครับ